ดาวเชียงตุง
ว่างจัง เล่นเฟซหาผู้ชายดีกว่า จะเลิกคุยทั้งอำเภอ เฮ้ย หล่อเวอร์อะถ่ายรูปพี่กัสลอมมาตั้งโปรไฟล์เฟซบุ๊กดีกว่า พี่กัสลอง หนูขอถ่ายรูปหน่อยสิ
ได้จ้า
พี่กัสลองอยู่นิ่งๆนะ โอเค
น้องซ้อมปี่จะเอาไปทำอะไรเหรอจ๊ะ
เรื่องของหนูพี่ไม่ต้องมายุ่งจะได้ไหม
ทักครับ
ค่ะ
คุณสวยจังครับ นัดเจอได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ที่ไหนดีครับ
ตลาดนัดพรุ่งนี้ตอนแปดโมงเช้านะคะ
เช้าวันต่อมา
ถึงเวลาแล้วนะ ทำไมคุณหมอซับยังไม่มาสักทีเนี่ย
แอ้ เมื่อไหร่คุณกาสะลองจะมาสักทีน้อ เฮ้ย เอ่อ คุณใช่คุณกาสะลองหรือเปล่าครับ
เออ ใช่ค่ะ อย่าบอกนะ นี่คือหมอซับที่เราคุยด้วย ไม่นะ ทำไมหมอซับเปลี่ยนไป
จำไว้นะคะเพื่อนๆ พวกเราคนรุ่นใหม่ต้องรู้เท่าทันสื่อ และใช้สื่ออย่างมีสติ เพื่อไม่ตกเป็นเหยื่อให้ผู้อื่นหลอกลวงได้นะคะ